ขอท่านทั้งหลายนะ อย่าได้กล่าวโทษชาวเมืองของเราอีกเลย ข้าพระบาททั้งหลายเข้าใจแล้วพระเจ้าค่ะ พระองค์น่ะช่างเป็นบรมกษัตริย์ผู้ทรงธรรม เปี่ยมด้วยน้ำพระทัยอันประเสริฐยิ่งนัก ทรงน้อมรับเอาความผิดทั้งหลายทั้งปวง เอาไว้แทนชาวเมืองเสียทั้งหมด เมื่อเป็นเช่นนี้นะ ข้าพระบาทจะไม่ขอกล่าวถึงเรื่องนี้อีก แต่เรื่องที่ข้าพระบาททูลอัญเชิญพระองค์ขึ้นครองราชย์นั้นนะ ขอพระองค์ โปรดทรงทบทวนดูอีกสักครั้งเถิดพระเจ้าค่ะ พระยาเจตราชทั้งหลาย พยายามทูลวิงวอนอัญเชิญพระเวสสันดรต่อไป แต่แม้เหล่าพระยาเจตราช ได้ทูลวิงวอนโดยอเนกปริยายแล้ว พระเวสสันดรก็ทรงยืนยัน ไม่ปรารถนาราชสมบัติทั้งปวงอีกต่อไป พระยาเจตราชจึงทูลว่า ถ้ากระนั้น ขอทูลเชิญพระองค์ ได้เสด็จเข้าไปประทับในพระราชวัง ในราตรีนี้ก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ เพราะว่าศาลาแห่งนี้นะ ชำรุดทรุดโทรม ไม่อาจกันได้แม้ลมหรือน้ำค้าง อีกทั้งมากด้วยยุงเหลือบริ้นไหล ไม่เหมาะสมที่พระองค์ จะเสด็จมาประทับค้างแรมพระเจ้าค่ะ แต่พระเวสสันดร ก็ทรงปฏิเสธอีกว่า ขอบใจพวกท่านมากที่เอื้อเฟื้อแก่เรา แต่เราเป็นคนต้องโทษให้เนรเทศ การเข้าไปในเมืองของพวกท่าน อาจทำให้ชาวสีพีที่ขับไล่เรามา เกิดความระแวงแคลงใจแก่พวกท่านได้ ดังนั้นน่ะ เราจึงขอพักอยู่ที่ศาลานอกเมืองแห่งนี้ จะเป็นการสมควรกว่า และเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่าย เมื่อพระเวสสันดร ไม่ปรารถนาจะเสด็จเข้าภายในพระนคร พวกพระยาเจตราช จึงให้ตกแต่งศาลานั้น โดยให้กั้นพระวิสูตรคือผ้าม่าน ตั้งพระแท่นบรรทมอย่างดี พร้อมด้วยเครื่องราชูปโภคอย่างสมพระเกียรติ พระเวสสันดร ทรงประทับพักผ่อนในศาลานั้น ส่วนพระยาเจตราชทั้งหลาย ก็ตั้งเวรยาม เฝ้าแวดล้อมอารักขาอยู่ตลอดราตรี รุ่งขึ้น พระเวสสันดรทรงสรงน้ำแต่เช้า เสวยโภชนาหารมีรสเลิศต่างๆที่พระยาเจตราชน้อมถวาย และได้เสด็จออกจากศาลาเพื่อเดินทางต่อ เหล่าพระยาเจตราชทั้งหกหมื่นพร้อมด้วยเหล่าอมาตย์ข้าราชบริพารมากมาย ก็ตามไปส่งพระเวสสันดร สิ้นระยะทางสิบห้าโยชน์ นับเป็นการออกบวชอย่างมีเกียรติ ด้วยอานุภาพบุญของท่าน แม้จะเป็นหนทางไกล แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ก็ถึงปากทางเข้าป่าใหญ่ อันเป็นปากทางเข้าสู่เขาวงกต พระยาเจตราชทั้งหลายได้ทูลว่า ข้าแต่มหาราช ขอพระองค์เชิญเสด็จเถิด จากนี้ไปเนี่ย เหลือระยะทางอีกเพียงสิบห้าโยชน์เท่านั้น ก็จะถึงที่หมาย ข้าพระองค์ทั้งหลาย จะกราบทูลพระองค์ให้ทรงทราบว่า ที่พระองค์เห็นอยู่เบื้องหน้าโน้น คือภูเขาคันธมาศ ซึ่งเป็นภูเขาหิน เป็นที่สงบของปวงราชฤาษี อันได้แก่ ฤาษีที่สืบเชื้อสายจากกษัตริย์ทั้งหลาย ผู้มีจิตตั้งมั่น มีการบูชาเพลิงเป็นวัดปฏิบัติ ขอพระองค์ เสด็จไปประทับกับพระโอรสพระธิดา และพระมเหสีเถิดพระเจ้าค่ะ เมื่อได้ทูลเช่นนี้แล้ว พระยาเจตราชทั้งหลาย ก็รู้สึกรันทดใจ จนน้ำตาไหลอาบหน้า เนื่องจากว่า ไม่สามารถช่วยเหลือพระเวสสันดร ได้มากไปกว่านี้ เพราะว่า พระเวสสันดร ทรงเป็นมหาบุรุษ ที่ยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อแลกมาซึ่งความสงบสุข ของบ้านเมืองโดยแท้ ขอพระองค์บ่ายพระพักตร์ มุ่งหน้าตรงไปทางทิศเหนือ ตามเส้นทางนั้นเถิด พระองค์จะทอดพระเนตรเห็นวิปุละบรรพต หรือภูเขาวิปุละ อันเกลื่อนกลนไปด้วยหมู่ไม้ต่างๆมีเงาเย็นน่ารื่นรม ให้ทรงเดินทอดอารมณ์อย่างสบายใจ ไปตามลมพัดโชยเฉย ถัดจากภูเขาวิปุละบรรพตนั้นไป จักได้ทอดพระเนตรเห็นแม่น้ำเกตุมมดี ซึ่งเป็นแม่น้ำลึก ไหลมาจากซอกเขา ดารดาษมากหลายไปด้วยมัจฉาชาติฝูงปลา ที่เป็นสีสันแห่งสายน้ำ ทั้งยังมีท่าน้ำ ราบเรียบลาดไปสู่สายน้ำที่ฉ่ำเย็น ให้พระองค์พร้อมด้วยพระมเหสีพระโอรสและพระธิดา ได้เสด็จสงสนานให้สำราญพระทัยด้วยพระเจ้าค่ะ ถัดจากแม่น้ำนั้นมุ่งหน้าต่อไป พระองค์จะได้ทอดพระเนตรเห็นต้นไทร มีผลพิเศษหวานเลิศรส ซึ่งเกิดอยู่ที่ภูเขาหน้ารื่นรม มีเงาเย็นอันน่ายินดี ถัดจากนั้น พระองค์จะได้ทอดพระเนตรเห็นบรรพตชื่อ นาลิกะ เป็นภูเขาศิลา ที่เกลื่อนกลนไปด้วยหมู่นกต่างๆที่สวยงาม ส่งเสียงไพเราะ ทางด้านทิศอีสานของนาลิกบรรพตนั้น มีสระน้ำชื่อมุจลิน ปกคลุมด้วยบุญดริก คือดอกบัวขาวนานาพันธุ์ และดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมหวนมากมาย ถัดจากนั้น พระองค์จะเสด็จป่าไม้ที่มีทิวทัศน์ คล้ายหมอก ปลายทางขาวพราวกระจ่าง มีหญ้าแพรกเขียวอยู่เป็นนิด ยอดหญ้า แผ่วพลิ้วถูกแสงอาทิตย์ทาบทอ จนเปล่งประกายเป็นสีทองไปทั่ว น้ำค้างที่ยอดหญ้า พลิ้วเกาะเป็นเม็ดเกล็ดสดใส ครั้นแล้ว ให้เสด็จยังลงสู่ไพรสนหรือแนวป่า ซึ่งปกคลุมด้วยไม้ดอกและไม้ผล ดังราชสีห์เพ่งเหยื่อ ยังลงสู่ไพรสนฉะนั้น จักทรงได้เห็นฝูงนกหลายสีหลากสัน ในหมู่ไม้ ซึ่งมีดอกบานแล้วตามฤดูกาล ต่างร้องประสานเสียงกันอย่างกลมกล่อมอื้ออึง ในที่สุด พระ